คำขวัญประจำจังหวัดระนอง คอคอดกระ ภูเขาหญ้า ก้าหยูหวาน ธารน้ำแร่ มุกแท้เมืองระนอง คำขวัญนี้สะท้อนถึงภูมิประเทศอันโดดเด่น ผลผลิตสำคัญทางเศรษฐกิจ รวมถึงธรรมชาติและของดีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดระนอง คอคอดกระ คอคอดกระ คือบริเวณที่แผ่นดินแคบที่สุดของคาบสมุทรมลายู ระหว่างทะเลอันดามันกับอ่าวไทย จึงถือเป็นสัญลักษณ์ทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญของระนองและประเทศไทย ภูเขาหญ้า หมายถึงภูเขาหญ้าระนอง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า เขาหัวล้าน เพราะไม่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเลย มีเพียงหญ้าสีเขียวปกคลุมทั้งลูก กลายเป็นทิวทัศน์แปลกตาและงดงาม กาหยูหวาน กาหยู คือภาษาเฉพาะถิ่นของแดนใต้ หรือมะม่วงหิมพานต์ ระนองมีชื่อเสียงในการปลูกและแปรรูปมะม่วงหิมพานต์คุณภาพดี เมล็ดกาหยูของระนองมีรสหวานมันหอม เป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัด ธารน้ำแร่ จังหวัดระนองมีชื่อเสียงด้านบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ เช่นบ่อน้ำร้อนรักษวาริน ที่มีอุณหภูมิพอเหมาะสำหรับการแช่ตัวและบำบัดสุขภาพ น้ำแร่ของระนองมีแร่ธาตุธรรมชาติที่ดีต่อร่างกาย มุกแท้เมืองระนอง ไข่มุกระนองขึ้นชื่อในด้านความเงางาม สีสวย และมีคุณภาพระดับส่งออก เป็นสินค้าของดีที่สร้างรายได้และชื่อเสียงให้จังหวัด มุกแท้เมืองระนองจึงเป็นเครื่องหมายแห่งความงามอันบริสุทธิ์จากท้องทะเลอันดามัน ถ้าหากผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ